คุณกับเพื่อนคุณไปเปิดร้านขายออนไลน์กันสองคนสมมตินะคุณสองคนนะครับไปเปิดทำธุรกิจขายออนไลน์กันคุณก็มีหน้าที่เอาเงินมาลงหุ้นกันแล้วคุณก็ทำขายของออนไลน์ผ่านโซเชียลเวลาได้เงินเข้ามานะครับ
ค่ะ
ทางภาษีเขาไม่ได้มองว่าคุณเป็นบุคคลธรรมดาสองคนนะ เขามองว่าคุณคือห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ได้จดทะเบียนคำว่าไม่ได้จดทะเบียนก็คือไม่มีหน่วยงานไหนรับรู้กับคุณเลยแต่คุณโดยพฤติกรรมของคุณแล้วเนี่ยคุณมาทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยเขาตีว่าคุณคือหน่วยภาษีหนึ่งเลยนะครับ
ถูกต้อง ฉะนั้นคำว่าบุคคลธรรมดาตัวแรกเลยนะคะคือประกอบกิจการแค่คนคนเดียว
อ่า
คนเดียวเลยไม่ทำร่วมกันกับใครแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไปชวนเพื่อนมาไปชวนญาติพี่น้องมาทำร่วมกันนะคะคือจะกลายเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ใช่นิติบุคคลทันทีทีนี้กรณีการเสียภาษีนะคะหากเป็นบุคคลธรรมดาตัวแรกทำคนเดียวถูกต้องไหมคะ การยื่นเสียภาษีคือใช้เลขบัตรประชาชนยื่นได้เลย
อืม
สมัครสมาชิกที่เว็บไซต์กรมสรรพากรแบบออนไลน์ได้เลยนะคะใช้บัตรประชาชนเลขหน้าบัตรนะคะแล้วก็ด้านหลังบัตรประชาชนสามารถยื่นได้เลยแต่กรณีห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ใช่นิติบุคคลแปลว่ามีกี่คนขึ้นไปคะ2 คนขึ้นไปใช่ไหมคะแบบนี้เอาจะเอาบัตรประชาชนใครล่ะมาเสียภาษีทำไม่ได้ หลายๆคนเข้าใจผิดคือเคสเนี้ยสมมุติได้รายได้มาอยู่ที่ 600,000 บาทเอามาแบ่งกันบอกเดี๋ยวฉันหาร2เลยนะคนละครึ่ง อาจารย์เจี๊ยบไปเสียภาษี 300,000 ในนามตัวเองบัตรประชาชนตัวเองส่วนอาจารย์มนพก็เอาไปเสียภาษีตัวเองในนามบัตรประชาชนตัวเองแบบนี้ถือว่าผิด และนิยมทำกันมากเลยนะคะในทางปฏิบัติเพราะฉะนั้น เวลาทำด้วยกัน2 คนไม่ใช่เอารายได้ 600,000 มาหารกันคนละครึ่งหรือมาหารกันตามที่ตกลงทำไม่ได้วันนี้นะคะเมื่อเราเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ใช่นิติบุคคลเราต้องเดินทางไปที่กรมสรรพากรไปขอบัตรใหม่ขึ้นมาเรียกว่าบัตรผู้เสียภาษี จะได้บัตรมาคล้ายๆบัตรประชาชนเลยแล้วเสียภาษีในนามบัตรนั้นเราเรียกว่าขอเลขผู้เสียภาษีใหม่ในนามห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ใช่นิติบุคคลค่ะ หลายคนถูกประเมินภาษีจากส่วนนี้นะคะเพราะชวนกันมาทำงานด้วยกันพอทำงานด้วยกันก็แบ่งรายได้กันไปแล้วต่างฝ่ายต่างเสียภาษีแบบนี้ผิดนะคะ
คุณเชื่อไหมมันมีเคสโดนภาษีย้อนหลังหลายปีนะครับเขาก็ไปยื่นเสียภาษีในสมมตินางกกับนางขอสองคนใช่ไหมครับตั้งแต่ทำธุรกิจกันมาเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นห้างส่วนสามัญที่ไม่เป็นนิติบุคคลเขาก็ยื่นเสียภาษีในนามของนางกและนางขอของใครของมันไป ผ่านไป5 ปีมั้งครับสรรพากรมาตรวจแล้วก็สืบไปสืบมาคือคุณกลายเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ใช่นิติบุคคลสรรพากรทำไงรู้ไหมครับเขาบอกว่าให้คุณย้อนกลับไปเสียภาษีตั้งแต่5 ปีก่อน ในหน่วยภาษีที่เรียกว่าห้างส่วนสามัญที่ไม่ใช่นิติบุคคล
แล้วไม่เคยเสียภาษีมาเลยเพราะไม่รู้ทำไงฮะอาจารย์ เสียใหม่
เสียใหม่ถูกต้องฮะ
แล้วมีค่าปรับของกรมสรรพากรซึ่งค่าปรับของกรมสรรพากรแพงมาก อ้าวแล้วที่ยื่นผิดไปเป็นบุคคลธรรมดาล่ะอาจจะเอารายได้ทั้งหมด600,000ไปเป็นของกคนเดียวหรืออาจจะเอารายได้600,000หาร2ที่อาจารย์บอกคนละครึ่งต่างฝ่ายต่างยื่นเสียคนละ300,000ถือว่าผิดสรรพากรบอกว่าภาษีที่คุณได้ยื่นผิดไปแล้วในนามบุคคลธรรมดาขอคืนได้
เขาให้คุณไปขอคืนครับเขาไม่ได้มาหักกบลบกันนะครับว่าคุณเคยจ่ายแล้วคุณโดนอะไรครับจากเคสนี้ก็คือคุณจะต้องโดนภาษีย้อนหลัง5 ปีที่คุณยังไม่เคยจ่าย
ถูกต้องค่ะ
ดังนั้นเราต้องดูให้ดีนะครับว่าเราเข้าข่ายที่จะเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ใช่นิติบุคคลหรือเปล่าเพราะว่าโดยทั่วไปเดี๋ยวนี้คนทำธุรกิจอะไรกันก็ตามแค่เอาเงินมาลงหุ้นกันแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วแบ่งกำไรกันเขาตีว่าเข้ากลุ่มนี้เลย
อือหือ